จริงครับ แต่ไม่ทั้งหมด เพราะว่าสาเหตุของอาการตามัวเป็นพักๆนั้นมีหลายสาเหตุ ให้ลองจินตนาการแบบนี้ครับ เวลาที่ไฟในบ้านของเราตก ดวงไฟในบ้านก็จะมีอาการติดๆดับๆใช่ไหมครับ ซึ่งเกิดจากกระแสไฟฟ้ามาเลี้ยงไม่เพียงพอ เช่นเดียวกับร่างกายเราครับ ถ้ามีเลือดไปเลี้ยงสมองหรือดวงตาไม่เพียงพอ ก็จะมีอาการภาพดับๆไปเป็นหายๆได้ครับ สำหรับสาเหตุอื่นๆที่ทำให้มีอาการตามัวเป็นพักๆ เช่น ความดันในกะโหลกศีรษะสูง หรืออาการไมเกรนเอง ก็สามารถทำให้ผู้ป่วยมีอาการตามัวเป็นพักๆได้ครับ ความสำคัญคือหากมีอาการตามัวเป็นพักๆ อาจเป็นสัญญาณเตือนของสโตรกหรือหลอดเลือดสมองได้ครับ ดังนั้นหากมีอาการควรรีบพบจักษุแพทย์ หรืออายุรแพทย์ เพื่อรีบให้การวินิจฉัยและรักษาอย่างทันเวลาครับ